ทักดีๆสิคุยกับเขาคุยดีๆ
เขาก็คุยดีอะ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกพ่อคุณ
จริง
ปะคอยปะคอย
ป้าป้า
คอยไป
เดิน
มีคน
อะไรวะ
เดินไม่ไหวเนี่ยและ
โน่น เรียก
ตังค์เหรอ
เออ
เออโอ้โห
ได้โอ้โห
แหนรู้ว่า
เออ
โอ้โห
แหม้วิ่งเลยนะเฮียคอย
มีคนมาช่วยงานซะก่อนแล้วอะ
เขามาให้รางวัล
โอ้
เผื่อเผื่อเขาจัดงานทำบุญบ้านนะ
อะไรของ อ๋อ
อะไร
ใครจะไปแช่งให้ป้าตายแล้ว
จ้าเธอ
ไม่มี ไม่มี
เออ ปากเสีย
อะไรของเองเนี่ย
เดี๋ยวป้าเขาตายของเขาเองแหละ
คิดถึง
มึงจะพูดอะไรนักหนา
ยังไงมาเยี่ยมเขาเนี่ย
ก็กูก็ไม่เยี่ยมนี่ไง
มาให้กำลังใจ
มึงก็พูดให้มันเป็นสิริมงคลหน่อยให้กำลังใจคนน่ะ
ป้าคอยอย่าเพิ่งตายนะ
เออ
แหม
อ่า ทุนลนทุนลายสักสองสามชั่วโมง
เฮ้ย
นี่
ตายเหมือนกันนั่นแหละ
ป้ายังไม่ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดพูดเล่น
ป้าก็เป็นแบบนี้แหละพ่อคุณ
เป็นไงบ้างครับป้าโอ้
ตามภาษาคนแก่เป็นลมเป็นแรงเป็นไข้
แล้วป้า ป้าได้กินอยู่กินยาบ้างหรือยังครับ
ก็ได้กินบ้างแล้วล่ะ
อ๋อครับป้า
อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยไง
เออ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแต่ตอนเนี้ยร้อนๆเลย
คงใช่ ใช่
ไปนอนเล่นในโรงเย็นไหมป้า
นะพูดให้มันเป็นที่เรื่องมงคล
เฮ้ย
อากาศมันร้อนป้านี่เย็นเย็นๆ
ไอ้คอร์ด
ให้แม่มึงไปนอนแทนได้ไหม
เออไปถามดิ
ไปแล้ว
ไม่ต้องป่า
เนี่ยป่าไปเลย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียว
อ่า
ครับ
จ้า
ฟังเสียง
ป้าก็ผมรู้ข่าว
แล้ว
ป้าไม่สบายไงเลยรีบมาหาเลย
อยู่กันครบเลยสั่งเสียซะเลย
ใจนะพ่อคุณ แล้วมีใครเห็นน้ำค้างบ้างไหมเนี่ย
เออน้ำค้างเหรอป้า
พี่น้ำค้าง
พูด
อืม
เห็น
เห็นไหม
ผม
หรอก
ผม
ไม่เห็นหรอกจ้า
ขุนเห็นครับป้า
เห็นน้ำค้างแล้ว
เมื่อเช้ามืดนี่เอง
มันไปไหนของมันล่ะ มันอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับป้า
ฮะ
เห็นน้ำค้างเนี่ยถือหอบผ้าหอบผ่อนกระเป๋าไปเลยเลย
อืม
ไปมีคนมารับน้ำค้างไป
ใช่
แต่ว่าคนที่เขามารับน้ำค้างเนี่ยท่าทางจะมีตังค์นะป้า
ครับ
รถเขาเรียกรถอะไรนะไอ้คอร์ด
ไอไอรถแบบมันหลังคา มันเปิดปิดเองได้อ่ะ
สี่ล้ออ่ะป้า
เออนั่นแหละและผู้ชายอ่ะใส่เพชรใส่ทองหุ้ยเต็มตัวเลยป้า
ใช่ป้า
จริงเหรอ
จริงเนี่ยสิบนิ้วเนี่ยมันใส่หมดเลยสิบนิ้วอ่ะแหวน
เนี่ย
โอ้โห
เพชร
ผมเนี่ย
ใช่อย่างนั้นใช่เลย
เป็นห่วงเนี่ยตะโกนเรียกน้ำค้างน้ำค้างเนี่ยหันมามองพี่ว่าน้ำค้างไม่สนใจเลยป้าเลยเป็นห่วงน้ำค้างจะแย่เนี่ย ไปกับคนดีหรือคนร้ายก็ไม่รู้
ทะลอยไว้น้ำค้างเนี่ยมันต้องมีผัวรวย ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะต้องเป็นผัวน้ำค้างมันแน่เลย นี่ป้าเนี่ยจะสบายแล้วใช่ไหมฮะพ่อขุน
เนี่ย
สมควรใช่ไหม
ป้า
โอ้ยป้าดีใจจังเลยเนี่ย
ไม่ห่วงลูกเลย
กลัวใครกลับยังไงเนี่ยป้า
มันดีใจอะไร มันมีผัวรวยไง
ก็ก็รู้แล้วมันถึงมันจะมีผัวรวย แต่ว่ามันเข้าไปกรุงเทพมันไปไหนของมันเนี่ย
อืม
จะ
แกจะรู้หรือเปล่าว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นจะพาลูกแกไปขายหรือเปล่า
สิ
เป็นคนดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะป้า
มันเป็นห่วงลูกหรือไงอันตรายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็จริงว่ะ
โอ้โหป้าเนี่ย
มันจะหลอกไอ้น้ำค้างมันไหมเนี่ย
นั่นเนี่ย
เออลม
ถ้ารวยก็ดีนะป้า เอ้ยเอ้ย
เออ
ว้า
ป้า
ป้าคอย
ไปเลยป้า
ป้าตายแล้วป้าตายแล้ว
ยัง
ยัง
ที่ผายนี่แช่งตลอด ยังอยู่
พ่อคุณ
ป้าไหวหรือเปล่าครับ
พูดให้มันเป็นตรงข้าม
ป้าไม่สบายใจเลยจริง ๆ ใจคอไม่ดีเลยเป็นห่วงน้ำค้างมันน่ะ
ผมก็ห่วงเหมือนกันครับป้าคิดถึงน้ำค้างจะแย่แล้วเนี่ย
ป้าอยากจะขอร้องเองนะพ่อคุณนึกว่าทำบุญสักครั้งช่วยป้าหน่อย
ขอ
เองช่วยไปตามน้ำค้างมันกลับมาบ้านหน่อยได้ไหม
ป้า
ฮะ
ป้าจะให้ผมไปตามน้ำค้าง
ใช่
ในเมืองอะนะ
นะพ่อคุณนะ
ที่กรุงเทพเลยนะป้า
ใช
แล้วโอ้โห่ ผมก็ไม่เคยไปไหนเลยชีวิตนี้อยู่แต่บ้านนอกอย่างเดียวแล้วต้องนั่งรถอะไรไปผมไม่รู้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะป้าบอกตามตรงเลยเงินทองค่ารถค่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่มีจะหามาจากไหนไม่ใช่ว่าผมนะไม่อยากช่วยป้านะอันจริงนะผมคิดถึงน้ำค้างอยากจะไปตามน้ำค้างได้เห็นน้ำค้างอีกสักนิดนึงก็ยังดีครับป้า
เขาของน้ำค้าง
แต่ว่าไม่มีเงินจริงๆครับป้า
อยากยุ่งเลย
เองไม่มีเงินจริงๆเหรอ
ใช่ครับป้า
เอ่อถ้าอย่างนั้นกวยขอดเอ้ย
นะ
เองพอจะมีเงินบ้างไหมล่ะ
โอ้ย
ข้าไม่มีหรอกข้าเที่ยวกะหรี่หมดแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เที่ยวซื้อกะหรี่พับมากินกับเพื่อนเนี่ยหมดแล้ว
แหม
เออบ้านทุ่งลุยลายมีด้วยเหรอ
เออ
กะหรี่พับ
ว่าอยู่มาตั้งหลายปี
มี
ไม่มีใครมีเงิน
ผมไม่มีหรอกป้าพวกผม
เต็มทีว่าป้าคงไม่ได้เจอค้างมันแน่เลย
ไร้สาระ
ไม่มีใครช่วยฉันได้เลยเหรอเนี่ยอ๋อสมควร
จ๋า
ควรเอ้ย
อะไรอะป้า
ไหนมาหันมาคุยกับป้าหน่อยสิลูก
จ้า
โอ้ยป้าเพิ่งสังเกตนะเนี่ย ปีนี้เองโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนี่อุ้ยราศีมันจับผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ป้า
หน้าเองสวยมากเลย
ป้าก็พูดไป
ป้าพูดจริง ๆนะ
เพิ่งเริ่มโตเองมาทรงมาสวยอะไรป้า
สวยมากซะด้วยสิ
ว่าล้อม
ควร
จ๋า
แล้ว เองพอจะมีเงินให้ป้ายืมบ้างไหมล่ะ
นั่นไง
ไอ้ป้าปลาหลอกเอาตังค์ให้ควร
ไป
ผมไม่ได้ละ
ว่าชมสวยเชียวทำไมไม่ได้ล่ะ
ตามค้างมันนะลูก
โอ้โหสมควรขี้เหนียวจะตาย
เหนียว
เนอะสมควรนะเนอะขออย่างเดียว
เข้าเซ็นทรัลก็ไปถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ซื้ออะไรกินเลยมึงอะ
อืม แหมแกได้หยุดพูดเลย
ควรเหรอ
ทำไมอะ
ไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอกเรามาพูด
เฮ้ยเฮ้ยมันว่าใครวะ
รู้
ไม่รู้ ไม่ต้องร้อนตัว
ขี้เหนียวนะ
ใช่สมควรน่ะเหรอ
นะ
ใช่
นะเข้าเซเข้าเซเว่นก็ให้ลูกน้องเลี้ยงนะ
ใช่เหรอ เออใช่เหรอ
ขี้เหนียว เออ
นะ
นะ
ป้าจ๋า
ไม่เล่นมุกนี้ไม่ชอบ
ว่ายังไงล่ะฮะ
คือว่า ฉันก็เป็นคนจนเหมือนกันไอ้เรื่องเงินน่ะ
ป้า
ฉันไม่มีให้ป้าหรอกนะ
เฉยๆน่ะ
ไปพึ่งคนอื่นนะป้าโอ้โหไปพึ่งเด็ก
เองไม่มีเงิน
ไม่มี โอ๊ยเออเออเออ
รับละคร
ป้าตายแล้ว
ป้าคงยัง
ยังอยู่
ป้าจะตายก่อนดีคะ
เขาแค่ไอเอง อ่ะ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 
จะกลับมาไหมเนี่ย
ฉันเพิ่งนึกออก ถึงแม้ว่าฉันสมควรจะไม่มีเงิน แต่ว่าฉันสมควรมีลูกหมูอยู่สองตัวจ้ะป้า
ลูกหมูสองตัวเหรอ
ไอ้คอร์ด
เออ
ได้ยินว่าเพื่อน
เออ
ถามอะไรหัวเราะอะไร
สมควรมันพูดดิบอกป้าฉันมีลูกหมูสองตัว
เออ
แสดงว่ามันจะให้กูขี่หมูไปตามน้ำค้าง
โอ้โหไอ้ควร
อะไร
กูถามจริง ๆ นะ
เออ
หมูมึงนี่ขึ้นมอเตอร์เวย์ได้ไหมกูจะต้องเสียค่าผ่านทางเท่าไหร่
นี่ มึงนี่โง่จริงๆโง่ไม่มีวัวผสมเลยทำไมล่ะ
อะไร
ลูกหมูสองตัว มึงก็เอาไปขายแล้วเอาเงินไปตายไปค้างนั่นไงโง่
จริง
ด้วยไอ้โง่
เออมึงนี่โง่จริงๆเลยไอ้คอร์ด มึงอะไรเนี่ย
อย่าให้ อย่าไปบอกใครนะเป็นเพื่อนนะกูอะ
เออ กูอายจังเลย
ไม่ชอบมีเพื่อนโง่
หมูมันขายได้ มึงนี่คิดไปต่างๆ นานา
พวกมึงนี่คบกันได้นะ คบได้นะ โง่กูเนี่ย
จ้ะป้า
เนี่ย
ป้าขอบใจนะ
แต่ว่า แต่ว่าป้าจ๋า ฉันมีข้อแม้นะจ๊ะป้า
ว่าจริงวะ
ข้อแม้อะไรเหรอลูกสุควร
ฉันไม่รู้หรอกนะ
ไปไปหาน้ำค้าง
ว่าพี่ขุนน่ะ จะตามพี่น้ำค้างกลับมาได้ หรือว่ากลับมาไม่ได้ แต่ว่าพี่ขุนจะต้องแต่งงานกับฉันสมควร เพียงคนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
ตกลงลูก
เฮ้ย บ้า
เดี๋ยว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 
บ้าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณจ้ะป้า
ป้า
ตกลงลูกประกบสัญญา
ใจเย็นใจเย็น
อะไรอะ
ไม่แต่ง
เออ
ไม่แต่งได้ยังไงแล้วพ่อคุณ
มันไม่ได้รักใครชอบคอกันคนที่รักอีกควรมีตั้งเยอะแยะ
ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้
อะไร
มันไม่ได้รัก ป้าก็ลองมองคนเดี๋ยวนี้เด็กใครชอบอีกควรก็จับยัดแต่งไปเลย
อ้าวทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะนี่หัวงอกแล้ว
อ้าว ทำไม
ตกลงคำพูดกับเขา
ใช
แล้วตกลง่แล้วแกถามมันมันชอบกันหรือเปล่าเรา
ไปแล้วจะเปลี่ยนคำได้ยังไง
แกเป็นผู้ใหญ่ผมสองสีแล้วนะ
เฮ้ย
มึงนี่ยังไงเนี่ย
ไอ้คอร์ด
ไอ้คอส
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มึงไม่เข้าใจ
ไอ้
อะไร
ใจเย็นๆ
คนน่ะ แต่งงานกันแล้วเดี๋ยวมันก็รักกันเอง
ใช
แล้วถ้าเกิดมันไม่รักกัน
นั่นแห่ละ
แกจะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้คอสไอ้คอส
เฮ้ย
ไอ้คอส
มึงนี่
สงสารป้าแก่ๆแล้ว อย่าให้ถึงตาย
ทำไม
เอาเอาแค่พอเจ็บๆไข้ๆ
ไอ้โอ้ย
เออ
เดี๋ยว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 คุยก่อนคุยใจเย็น
ป้า
แควนกูควรน่ะ
ๆเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้า
ว่าไง
ป้าจะให้ฉันไปแต่งงานกับสมควรได้ยังไง เราแค่หมูสองตัวเนี่ย ฉันต้องให้ทั้งชีวิตกับสมควรเลยเหรอ
เออ
แล้วฉันไม่ได้รักสมควร
เอ้า
ป้าคนเราจะแต่งงานกันไม่ต้องรักกันสิป้า
มันต้องรักกัน ไม่ใช่ไม่รักแล้วไม่อยู่ด้วยกันหลบดิ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เอ้ย
ก็ป้า
นะป้านะป้า
กู
น่ะ
ป้ายังไม่รับปากเลย
ไม่เจ็บ แรงๆหน่อย
ช่วยป้าสักครั้งหนึ่งไม่ได้เหรอ
ไม่แต่งหรอก ป้าผมไม่แต่ง
ไม่ว่าเนี่ยป้าก็แล้วกันนะพ่อขุน
ไม่แต่งไม่
ไม่แต่งใช่ไหมดีไม่แต่งก็ต้องแต่ง
ไม่แต่งอะ
เงินก็ต้องเอา หมูก็ไม่ขายแต่ตั้มกินแม่งเลย
เออไม่ต้องกินไปเลย เขาไม่แต่งเขาไม่
เออ
เฮ้ย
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 ไอ้คอม
เฮ้ยนี่
ไอ้คอม ไอ้คอด
กูตีป้าทำไมกูมือแดงวะ
ไอ้คอร์ด
เบาๆดิมึงไม่เจ็บ
เอาไงดีอ่ะ
ว่าไง
เอางี้
สมควร
ป้า
เดี๋ยวนะแป๊บ
จะเอา
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
จะเอาหมูไปต้มกินแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงฟังกูนะเฮ้ย เอางี้กูว่าต้องวางแผนว่ะ
หึ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ไปตามนะ ป้าก็ช็อกตายแน่เลย
อยู่ไว้
อืม
แล้วมันมีทางเดียวจริงๆเลยเอาหมูไปขายเนี่ยถึงจะมีเงิน
เอางี้เอางี้ มึงกับกูอะต้องทำสัญญากัน เพราะมึงรู้ว่ากูรักอีควรใช่ไหม
เออ
เออ
มึงตบเอารักคำไปก่อนว่าจะแต่งงานกับมัน
ต้องแต่งงานเหรอ
เออ แล้วพอถึงเวลาส่งตัวเข้าหอนี่ มึงดับไฟให้มืดเลย มึงเดินออกหลังบ้านไปเดี๋ยวกูเดินเข้าหน้าบ้านที่เหลือไอ้ควรกูจัดการเอง แต่มึงอย่าเผลอมาออกหน้าบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะมาม่วนกับกูเข้า
เอาสนุกกับซีม่วน
ป้า
มึงก็คำคำมึงจำกูไม่ได้ไง
ไง
ฉันไม่ได้ยกให้ฟรีๆนะเอาไง
ๆคุณยังไง เอ็งไม่สงสารป้าหรือไง
เออ ป้าคอยก็ ถ้างั้นก็ ตามนั้นก็แล้วกันแต่งก็แต่ง
จริงๆนะขอบใจนะพ่อคุณขอบใจลูกป้าขอบใจจริงๆ
ครับป้า ไอคอร์ด
อะไรอ่ะ
จะมาฟังข้อจะมาฟังข้อตกลงกัน
มึงเป็นอะไร
ก็ตกลงไงป้า
ตกก็ตกลงว่า
เดี๋ยวป้าฉันจะกลัว
คุณจะแต่งงานกับสมควรแล้วใช่ไหม
ครับป้า
อืม
ขอบใจไง
ป้าเนี่ยรอน้ำค้างกลับมานะป้า ป้าทำใจสบายสบาย
ไปรอ
นะรอแล้วก็กินหยุกกินยา
เออ
ให้ตรงเวลานะครับ ป้าจะได้หายป่วยสักที
จ้ะ
อ๋อขอให้เจริญเจริญนะ
ป้าไปพัก
อ้าว
พ่อคุณ
นะ
ไปเข้ากรุงเทพอีกคนหมูไปขาย
รีบกลับมานะ
ไปของป้า
เอาเดี๋ยวไปส่ง
รู้แล้ว
พลอย
ค่อยๆเดิน แก่แล้ว ระวังแข้งราคาไปจะล้มค่อยๆเดิน
เอ้ย ไอ้คน
ไอ้คอร์ดอย่าเบาป้า
ไม่ใช่ค่ะ
สมควรขายหมู ให้คุณ สู่กทม
ไปเก็บกระเป๋า
เขินจังเลย
ตามคนหัวหมอลืมแม่
เขินอะ
น้ำค้างทำได้ ไรขอบแม่ ลืมพระคุณแม่ จบมวน ทิ้งข้าวให้เคี้ยว ทิ้งเคี้ยวให้คอย ปล่อยให้แม่คลอยครั้งครวน
เฮ้ยมึงจะสิงมันเหรอ
เฮ้ย จ้องอะไรเนี่ย
เปล่า อยากเห็นหน้าชัดๆว่าที่เจ้าบ่าวไง
เดี๋ยวฟันก็มาเฉาะหน้าหรอก
ฟันไม่ใช่จอก
เก็บฝาแล้วเก็บฝา
สมควรลงทุนเต็มที่เพื่อหวังให้พี่เคียงข้างทอรักจัง พี่คุณจ้าพี่จงกลับมาโดยด่วน
รู้แล้วนะ
ฉันขายลูกหมูให้เขา เองวันนี้
อุ๊ย
ไม่แจ้ง
เฮ้ย เฮ้ย
จดจวน
เฮ้ย
บ๊ายบายนะ ฉันจะแต่งตัวสวยๆ แล้วก็จะรอพี่กลับมาเลยนะพี่คุณ
ปล่อยได้แล้วเอ้ย
บอย
อะไรเนี่ย ไปรีบเอาหมูไปขายเลย
ดูแลแฟนฉันดีๆด้วยนะ
เออเดี๋ยวกูไปเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวกูตามไป
บ๊ายบายนะ
ด้วยความรัก
อย่าลืมตัดผมหล่อๆนะ เข้ากรุงเทพอ่ะ
เออ เออเดี๋ยวเข้าเรือนหอเจอกัน
บ๊ายบาย
เออ
ไป
ไปเอาตังค์อะ
ที่สมควรมีให้กับเจ้าขุน